สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเกษตรหลังบ้าน channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่านมาคลุกข้าวเม่ากินกันนะครับ วันนี้ นี่ครับส่วนประกอบของเราก็จะมีข้าวเม่าครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนขูดแล้วนะครับ จะมีน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณขีดครึ่งนะครับ แล้วก็เกลือ1ช้อนชานะครับ เรามาเริ่มคลุกกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เทข้าวเม่าลงไปในหม้อนะครับ นี่หม้อที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวนะครับ ให้ประมาณเอานะครับ น้ำมะพร้าว เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะมันก็จะแฉะนะครับ ก็ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะครับ แล้วก็คนกันเลยครับ คนคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ใส่เกลือนะครับ ก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ น้ำตาลเกลือ สำหรับข้าวเม่านะครับ เราก็ซื้อมาที่ตลาดนะครับ เขาทำขาย โลละ 45 บาทนะครับสำหรับข้าวเม่า ครึ่งไม่ใช่ ครึ่งกิโลนะครับ ขออภัยนะครับ ครึ่งกิโล 45 บาทนะครับ ซื้อมาครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ใส่มะพร้าวไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่มะพร้าว แล้วก็คลุกให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วนะครับ ตอนนี้ทำไม่ยากนะครับทำง่ายทำกินเองได้นะครับสำหรับคลุกข้าวเม่านะครับ
ทิ้งไว้
คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะทิ้งไว้นะครับ สัก 20 ถึง 30 นาทีนะครับ แล้วก็เอามากินได้นะครับ มันจะได้นุ่มนะครับ เพราะว่าพวกน้ำมะพร้าวอะไรซึมเข้าไปในข้าว ข้าวมันก็จะอืดนะครับ จะทำให้นุ่ม จะได้กินได้อร่อยนะครับ หลังจากเราทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาตักใส่จานนะครับ นี่นะครับ ข้าวเม่าของเรากำลังนุ่มได้ที่นะครับ กำลังน่าอร่อยเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ สำหรับข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อนนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ